ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดธรรมถาวร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ 20 หมู่ที่ 6 ตำบลเมืองไผ่ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 มีพื้นที่ 4 ไร่ 93 ตารางวา มีหมู่บ้านในเขตบริการจำนวน 2 หมู่บ้าน คือบ้านคันรุ้งหมู่ 6 และบ้านสกวนหมู่ 10 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 105 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 5 คน และบุคลากรอื่นจำนวน 5 คน บริหารงานโดยนางนุสราสุธาบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธรรมถาวร ในการบริหารจัดการด้านการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนวัดธรรมถาวร ได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีองค์ประกอบครบถ้วนสมบูรณ์และเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งกิจกรรมเสริมหลักสูตรตามนโยบายของทางราชการ มีคณะกรรมการหรือผู้รับผิดชอบถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน มีการส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยครูออกแบบหน่วยการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และใช้ข้อมูลในการวางแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ระบบอินเทอร์เน็ต เครื่องมือ และอุปกรณ์ที่สนับสนุนการเรียนรู้แก่ผู้เรียน มีการส่งเสริมสนับสนุนครูผู้สอนในการผลิตจัดหาและพัฒนาสื่อ เครื่องมือ อุปกรณ์ที่หลากหลายและทันต่อการเปลี่ยนแปลง มีการส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV หรือการจัดการศึกษาผ่านระบบเทคโนโลยี ICT และใช้สอนซ่อมเสริมเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ หรือให้ความรู้เพิ่มเติมได้อย่างเหมาะสม
Elephant. Elephant.
ในด้านการส่งเสริมการวัดประเมินผล โรงเรียนวัดธรรมถาวรได้จัดทำระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียน โดยกำหนดให้ครูมีการบันทึกผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนครบถ้วน มีการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการอ่านคิดวิเคราะห์เขียน มีการวิเคราะห์ผลจากการประเมินตัวชี้วัด และนำผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาผู้เรียน มีการส่งเสริมและพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยการสร้างความรู้ความเข้าใจระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาแก่บุคลากร มีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการกำกับติดตามและการรายงานผลการดำเนินงานที่ถูกต้องสมบูรณ์เพื่อรองรับการประเมินจากภายนอก นอกจากนี้โรงเรียนได้ส่งเสริมการทำวิจัยและการนำผลวิจัยไปใช้เพื่อพัฒนางานวิชาการหรือคุณภาพผู้เรียน ตลอดจนส่งเสริมระบบการบริหารงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา โดยการคัดกรองนักเรียนทุกคน สมบูรณ์ครบถ้วน มีการวิเคราะห์ผลการคัดกรองนักเรียนและดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามความต้องการเป็นรายบุคคล มีการดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน ช่วยเหลือป้องกันและแก้ไข ส่งเสริมและพัฒนาหรือส่งต่อ และมีการวิเคราะห์ผลการช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ และดูแลอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินการนิเทศภายในโรงเรียนตามแผนงาน มีการติดตามผลการนิเทศภายในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลการยกย่องเชิดชูเกียรติในด้านการนิเทศภายในจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ด้านการส่งเสริมและการสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการใช้แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดธรรมถาวรมีแผนงาน โครงการและคณะกรรมการหรือผู้รับผิดชอบในการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้และทักษะด้านการเกษตรหรือด้านอาชีพสำหรับนักเรียน มีการสนับสนุนการออมทรัพย์นักเรียนอย่างเป็นระบบ โปร่งใสและตรวจสอบได้เป็นปัจจุบัน รวมทั้งจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ทั้งในหรือนอกสถานศึกษา นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียน นำเศษวัสดุเหลือใช้ นำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัย หรือตามแนวทาง 3R ในด้านการส่งเสริมสนับสนุนการอ่านการเขียนและคิดเลขเป็น โรงเรียนวัดธรรมถาวรได้จัดทำแผนงานหรือโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนการอ่านการเขียนและคิดเลขเป็น มีการแต่งตั้งคณะกรรมการหรือผู้รับผิดชอบ และมีการวางแผนดำเนินการร่วมกัน มีข้อมูลสารสนเทศนักเรียนที่เกิดจากการคัดกรองหรือจากการประเมินผู้เรียน ในระดับสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่ ระดับสพฐ หรือระดับชาติที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีผลการดำเนินการอ่านการเขียนและคิดเลขเป็นของนักเรียน ภายใต้การขับเคลื่อนคุณภาพภาษาไทย TQBR 2 หรือกิจกรรมการส่งเสริมการอ่านการเขียนเด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ หรือกิจกรรมการส่งเสริมการอ่านการเขียน RT NT และ ONET เป็นต้น โรงเรียนวัดธรรมถาวรมีความยินดียิ่งที่ท่านได้มาเยี่ยมชมและให้กำลังใจในครั้งนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดจะได้นำคำแนะนำมาปรับปรุงพัฒนาเพื่อประโยชน์แก่โรงเรียนวัดธรรมถาวรต่อไป